เรื่องลับๆ บนปกเกมชุด GTA ที่คุณอาจไม่ทันสังเกตเห็นเริ่มจากข้อ 1 โลโก้ Grand Theft Auto ที่คุ้นเคย ได้ใช้ฟอนต์รูปแบบเดียวกับรายการทีวีสหรัฐ ชื่อ The Price is Right ที่ไทยเคยซื้อลิขสิทธิ์เข้ามาฉายด้วยครับ โดยชื่อจริงๆ ของตัวฟอนต์ก็คือ Price Down ซึ่งทุกคนสามารถซื้อฟอนต์นี้เพื่อนำไปใช้ในผลงานของตัวเองได้ด้วย ข้อ 2 GTA ภาค 3 ถือเป็นเกมภาคแรกที่ถูกออกแบบหน้าปกเป็นช่องตาราง ในขณะที่เกมภาค 1 และภาค 2 มีหน้าปกที่แตกต่างออกไป 3 จุดร่วมคล้ายกันของเกมเกือบทุกภาค คือต้องมีเฮลิคอปเตอร์อยู่ช่องด้านซ้ายบน และมีมอเตอร์ไซค์อยู่ช่องด้านขวาบน โดยเกมภาค 3 เป็นเกมภาคเดียวที่บนปกมีเฮลิคอปเตอร์ แต่ในเกมจริงๆ ไม่มีเฮลิคอปเตอร์ให้ขับ เอาข้อ 4 ตัวละครบนปกก็อาจไม่ใช่ตัวละครสำคัญ เช่นคาซุกิในภาค Liberty City Story ที่โผล่มาแค่หนึ่งภารกิจและโดนฆ่าตาย รวมไปถึงตัวละครหญิงส่วนใหญ่บนปกที่ไม่มีตัวตนอยู่จริงในเกม ทั้งสาวใส่แว่นตาดำใน San Andreas สาวแว่นตาดำใน Vice City Story สาวกินลูกอมในภาค 4 สาวถือโทรศัพท์ในภาค 5 แต่เธอก็มาโผล่เป็นโปสเตอร์ในห้องจิมมี่ซะงั้น